อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับ พูดถึงงานบุญใหญ่ของหลวงปู่ศิลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ แน่นอนนะเราจะนึกถึง สอง งานบุญใหญ่ครับ คืองานบุญไหว้ครูนะครับนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงานอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงปู่ศิลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับนะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาที่มีรูปหน้าหลวงปู่แค่เพียงสองวาระเท่านั้นวาระแรกนะครับนะ อย่างที่ผมได้กล่าวไปเป็นงานบุญใหญ่ งานไหว้ครูนะครับนะ วาระที่สองงานอายุวัฒนมงคลนะครับนะ โดยงานอายุวัฒนมงคลนะครับนะ ได้มีการถวายงานโดยนะครับนะ คุณครูทับทิมวราได้ถวายงานในรุ่นนี้ โดยจะจัดสร้างทั้งหมด สี่ พิมพ์นะครับนะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญใหญ่มากๆ ทั้ง สี่ พิมพ์มีทั้งความสวยงามและความคลาสสิก ความร่วมสมัยอยู่ในตัวทั้งหมดเลยครับ โดยทั้ง สี่ พิมพ์นะครับนะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับนะ เหรียญย้อนยุค หรือที่เราเรียกว่าเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับนะ จะเป็นเหรียญย้อนยุคจากเหรียญรุ่นแรกด้านหน้านะครับนะ จะเป็นรูปหลวงปู่และด้านล่างจะเป็นชื่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ด้านหลังอายุวัฒนมงคลจะเหมือนกับรุ่นแรกเลยตัวยันนะครับนะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชื่อหลวงปู่เป็นลายเซ็นของพระราชวชิรธรรมโสพลและมีชื่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ พิมพ์ที่สองนะครับนะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ยอดนิยมมากๆ นั่นก็คือพิมพ์เหรียญใบขี้เหล็กนะครับนะ หรือว่าเหรียญยืนรุ่นที่สามของธรรมอุทยาน เรียกได้ว่าเป็น signature ของธรรมอุทยานเลยครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่ยืนนะครับนะ ส่วนด้านหลังครับจะเป็นยันนะครับนะ แล้วก็มีชื่อหลวงปู่นะครับนะ อยู่ด้านหลังสวยงามชัดเจนมากๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือได้ว่าคนถามหาเยอะมากๆนะครับนะสำหรับพิมพ์เหรียญยืนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นพิมพ์ที่สามเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์ที่ยอดนิยมสากลมากๆ นั่นก็คือเหรียญมังกรคู่ครับ โดยเหรียญมังกรคู่รุ่นนี้นะครับนะ ตรงด้านหน้าจะเป็นเหรียญมังกรนะครับ จะมีมังกรอยู่ด้านข้าง ด้านบนตรงกลางเป็นธรรมจักรนะครับ ด้านล่างจะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ และด้านหลังนะครับนะจะเป็นยันนะครับนะเซียนอีสานนะครับนะที่เรารู้จักและเห็นในผ้ามหายันของหลวงปู่ศิลานะครับนะจะมีชื่อหลวงปู่นะครับนะแล้วก็ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์และปีพศครับสองห้าหกแปดเป็นปีจะสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมนะมาถึงพิมพ์สุดท้ายครับ พิมพ์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นพิมพ์เรียกได้ว่าเป็นพิมพ์พระผงแปดเหลี่ยมหลวงปู่ครึ่งองค์ครับผมพิมพ์พระผงแปดเหลี่ยมหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับนะ แล้วก็จะมียันที่อยู่ด้านบนเรียกว่าหัวใจเศรษฐีครับ อ่านว่าอุอากาสะเป็นหัวใจ ของเศรษฐีนะครับหัวใจดวงเศรษฐีเลยก็ว่าได้นะครับนะเป็นพระผงที่เรียกได้ว่ามวลสารดีมากๆสำหรับพระผงรุ่นนี้นะครับนะของหลวงปู่พระมหาศิลาสำหรับท่านใดที่อยากจองนะครับผมนะก็มีการเปิดจองแบบ walk in นะครับนะมีการเปิดจองแบบ walk in ทั่วประเทศนะครับนะอัปเดตที่เพจคุณครูทับทิมวรานะครับนะหรือว่าเพจทับทิมวรานั่นแหละครับสามารถเข้าไปดูการอัปเดตได้ในนั้นหรือท่านใดไม่สะดวกที่จะไป walk in นะครับนะแนะนำจองออนไลน์มีศูนย์จองทั้งหมดแปดสิบสองศูนย์จองออนไลน์นะครับนะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์จองมาตรฐานนะครับที่คุณครูทับทิมได้ทำการคัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือท่านใดสะดวกอยากจองกับเพจแฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานในวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเข้าไปทักเพจรอไว้เลยครับสำหรับเพจผมเปิดจอง สิบสองนาฬิกามียอดให้ทุกท่านแน่นอนครับ